โอ๊ยปวดขี้ไม่ไหวแล้วโว้ย ไอสัตว์กว่าจะถึงสักทีนะมึง เร็วๆดีแม่งประตูมันโคตรหนืดเลยปวดขี้ โอ้ยปวดขี้ไม่ไหวแล้วโว้ย โอ้สบายแล้ว
เฮ้ยมาล้างหน้าดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเก่งขี้อะไรเหม็นๆวะไอ้เหี้ย อ้าวไอลีโอมึงขี้เหรอวะทำไมขี้เหม็นจังเร็วๆดี
เออพี่ก็ไปรอก่อนดิจะรอเพื่ออะไร มาดมขี้ผมไหมขี้ผมหอมชื่นใจมากเลยนะพี่
กูไปแล้วไอ้เหี้ยมึงขี้ไปแล้วกันกูไปแล้วแม่ง
พวกมึงมาเดินชนกูทำไมวะไอ้เหี้ย มึงอยากโดนไหมวะไอ้เหี้ย ก็มาดิวะพวกกู โอ้ดอถ้ามึงจะพูดอย่างนี้มึงอยากโดนไหมล่ะไอ้พวกอิน กูโมดิวะใครกลัวมึงวะไอ้พวกกู กูเป็นรองประธานนะเว้ย รองประธานแล้วมีปัญหาอะไรไหมล่ะไอ้สัตว์ มึงพูดกับมึงใช่ไหมไอ้สัตว์กูจะท้า ตีก็ไม่โดนไม่เนียนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ได้นะทำอะไรเมื่อกี้เนี้ย มาเลยเว้ยพวกอิน มึงได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้สัตว์ มึงทำกูซะเจ็บเลยนะไอ้พวกอี มึงเจอกูอีกรอบเว้ย มึงเจอกูเลยเหรอวะไอ้สัตว์ มึงเจอกูอีกรอบเว้ยไอ้พวกกู มามือเปล่ากันดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยจะได้รู้เลยว่าใครชนะใครแพ้ ก็มาดิว่าใครกลัวมึงวะไอ้พวกกู
อ่ะได้นะถ้าพูดอย่างเงี้ย
ก็มาดิว่าใครกลัวมึงวะไอ้สัส โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหเจ็บเลยนะเว้ย ว่ามึงจะทำอะไรกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ก่อยชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ย มึงว่าเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมึงอยากโดนไหมไอ้สัตว์ โอ้ต้องจับกูก่อนเว้ย โอ้โหมึงกอกชิบหายเลยกูไปดีกว่าไอ้เว้ยไอ้เหี้ยแม่ถ้ามึงรู้ประวัติอีกกูไม่รู้นะว่ากูจะพูดยังไง ว้าวเหี้ยกูของจริงแล้วข่าวได้ยี่ มาร้อยถ้าแน่จริงอ่ะไอ้เหี้ย ว่ามึงจะทำอะไรวะไอ้เหี้ย บอกชิบหายเดี๋ยวกูถอดฉากมึงดีกว่าเว้ย
กูไปเลยไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยนี่มันพวกนักเลงนี่ว่า
มึงมาทำอะไรวะไอ้เจ๊
กูแค่มาเดินเล่นเว้ยแล้วมึงมีปัญหาอะไรวะ
ไม่ได้นะมึงพูดอย่างเงี้ยมันถึงกูนะเว้ยไอ้เจ๊
มึงพูดอย่างนี้มึงอยากแดกส้นตีนกูเหรอไอ้สัตว์ฮะ
มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย กากชิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยแม่กากชิบหาย
เป็นไงไอ้สัตว์แม่งเก่งแต่ปากไอ้ควายกูเก่งสรุปแม่งโคตรโง่เลยมึงอ่ะ กูไปดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเสียเวลาอยู่กับไก่
มึงตายแน่ไอ้ มึงทำอะไรกูวะไม่กี่เลยนะไอ้สัส
มึงเจอไม้กระหันกูแน่ไอ้สัส
มึงอะเจอบาริต้ากูก่อนไหมไอ้สัส ได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้สัสกูไปดีกว่าเว้ย
เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์
กูไปดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจะไปไหนวะไอ้สัตว์ โอ้โห ไอสัตว์นี่หนีไปได้คราวหน้า เฮ้ยเก่งกูขอโทษนะเว้ยที่กูมาช้าไป
เออเร็วๆหน่อยเว้ยเหี้ยกูเจ็บแผลไม่ไหวเลยเว้ย
เออรอก่อนเว้ย
เอ้าเฮ้ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหเจ็บแผลว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
กว่าจะหายสักทีนะมึงนะไอ้เก่ง ป่ากลับบ้านกันเว้ยเดี๋ยวกูไปส่งไอ้เก่ง
เออขอบคุณมากเลยนะเว้ยไอ้ที่
เออไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่าเรากลับบ้านกันเถอะเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกชนกับบูมาดักหน้ากันอีก